คำเตือนก่อนดูคลิปนี้นะผมรบกวนทำสมองให้ว่างกันก่อนเลยครับเพราะคลิปนี้มีเนื้อหาพาสมองไหลและมีตัวเลขเยอะมากๆนะครับถ้าใครยังไม่พร้อมไม่แนะนำให้เปิดดูนะครับเดี๋ยวสมองจะไหลออกมาถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลย แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสิทธิโชคคุณสัตสินิพาคุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิปนี้จริงเป็นคลิปของ Vanguard Zero นี่แหละซึ่งนะครับเราเคยทำคลิปประเภทนี้ไป1ครั้งแล้วนะครับในช่วงก่อนหน้านี้น่าจะช่วงประมาณภาค3นะครับเข้าภาค4ก็คือภาคตั้งแต่ปลายภาค Link Joker เข้าภาค Legion ที่เราบอกถึงวิธีการฟาร์ม Material ต่างๆในเกมของ Vanguard Zero กันไปแล้วนะครับนะแต่ต้องบอกก่อนเลยพอเข้ามาสู่ภาค G เนี่ยวิธีการฟาร์มอะไรต่างๆมันเปลี่ยนแทบจะเปลี่ยนทั้งเกมเลยก็ว่าได้ครับซึ่งเราเลยต้องมาทำคลิปใหม่แล้วถามว่าพี่มันผ่านไปต้อง4 patch ครึ่งแล้วทำไมพี่ถึงเพิ่งจะมาทำคอนเทนต์นี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่า เราต้องใช้เวลาในการดูว่าอะไรมันเป็นอะไรสักระยะหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่อยากเอาคอนเทนต์ลวกๆออกมาแบบว่าเอ้ยเนี่ยแนวฟาร์มอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้เราขอแบบว่าให้เราอยู่ตัวก่อนให้เรารู้ว่าแอตโตเองฟาร์มยังไงก่อนแล้วก็เอาวิธีฟาร์มของแอตโตมาอธิบายคนอื่นนะครับอย่างที่มีคำเตือนตอนหน้าคลิปเนาะนะครับก็ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับก่อนอื่นนะครับผมไปดูกันเลยทำความเข้าใจกันก่อนตอนนี้นะครับหลอด stamina ของเกมVanguard Zero เนี่ย1หลอดมันจะมี max อยู่ที่180ซึ่งไอ180เนี่ยนะครับน้องๆต้องเล่นเนื้อเรื่องของ4ภาคแรกให้จบ มันจะได้180นั่นแหละเล่นเนื้อเรื่อง4ภาคแรกแล้วก็ขึ้น G Gate ได้มันจะเต็มที่180ตอนนี้มัน max อยู่เท่านี้นะมันได้ไม่ได้ max มากกว่านี้แล้วก็5นาที stamina ของเราจะขึ้น1หน่วยนะครับก็รวม1วันจะได้ stamina ทั้งหมด288หน่วยต่อ1วันอันนี้นับเวลาเป็น24ชั่วโมงของโลกจริงนะครับแล้วก็วันหนึ่งจะมี stamina ให้ฟรีนะครับวันละ3ครั้งอย่างที่เห็นในรูปทางด้านซ้ายก็คือจะมีในช่วงเวลาครับตอนนี้ก็มันในจริงๆในเวลาในนั้นนะกับเวลาในเกมกับเวลาบ้านเรามันจะไม่ค่อยตรงกันมันจะให้3ครั้งวันละ35หน่วยรวมกันเป็น105หน่วยครับโดยทั้งหมดเนี่ยจะรวมกับที่เวลา24ชั่วโมงแล้วก็ให้ stamina ฟรีอยู่ที่105หน่วยเนี่ย3ครั้งเนี่ยอยู่ที่393หน่วยนะครับเวลาที่มันให้ตอนนี้ถ้ามันจะขึ้นขึ้นลงลงนะเพราะว่าเดี๋ยว patch มัน up ปุ๊บเวลาก็จะเปลี่ยนมันประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มเป็นการ re วันนะครับแล้วประมาณตี 3หรือตี 4นะมันจะเป๋ๆกันอยู่เวลา2เวลาเนี่ยแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเวลา 11โมงหรือเวลาเที่ยงนะครับผมอันนี้ให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของ stamina ใน1วันเราจะได้เท่าไหร่ก่อนมาที่หน้าต่อมาครับ ในเรื่องของ G Gate G Gauge เนี่ยเป็นระบบที่ถูกอัพเข้ามาใหม่ในช่วง patch ขึ้นภาค G มา ซึ่งเจ้าตัว G Gauge เนี่ย มันจะมีการกิน stamina เราเข้าไปด้วยครับ G Gauge จะใช้งานโดยที่ว่าเวลาเราทำ quest มันสำเร็จเนี่ยมันจะมีหลอดของมันเอง โดยหลอดของมันเองเนี่ยถ้าเลเวลเต็มอ่ะมันก็จะได้เพชรนะครับหนึ่งเลย แล้วก็จะปรับเลขของ G Gauge ไปด้วย โดยจะมี quest มาให้ธรรมดาเนี่ยวันละ3 quest แต่เราสามารถเพิ่ม quest ได้โดยการจ่าย 30 stamina และมันจ่ายได้วันหนึ่ง2ครั้งก็คือ 60 stamina ครับ ก็ทำให้ G Gauge เนี่ยเราต้องจ่ายให้ G Gauge ใช้ stamina เนี่ยตอน1วันอ่ะ60 หน่วย ก็ตอนนี้เราจะเหลือ stamina ที่เราสามารถใช้ได้ ในเกมตอน1วัน 333 หน่วยต่อวันนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ G Gauge เนี่ยนะครับเปลี่ยน quest ได้ 3 ครั้ง เปลี่ยน quest ฟรีนะ สมมุติว่า quest นี้เราไม่อยากทำทำยากเลยอะไรอย่างนี้ เราสามารถกดเปลี่ยนได้ 3 ครั้งฟรีๆ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมากกว่า 3 ครั้งต้องเสีย stamina 10 หน่วย ซึ่งตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะให้การเสีย stamina 10 หน่วย ถ้าเปลี่ยนฟรีก็เปลี่ยนไปเถอะนะครับ แต่ถ้าใช้ต้องใช้ stamina เปลี่ยน ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยได้อะไร อ่ะมาดูที่หน้าต่อไปครับ G Gauge เต็ม 1 ครั้งเนี่ยจะได้ stamina คือ 180 หน่วย ก็คือให้1 max เต็มๆนั่นแหละนะครับ ต้องเล่นเนื้อเรื่องทั้งหมดก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อกไอ้ตรง G Gauge ออกมาได้ ต้องเล่นเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับ G Gauge ตอนนี้ที่เลเวล10 60 ใช้แต้มต่อ1เลเวลเนี่ย1,980 หน่วย หรือใช้เวลาโดยประมาณเนี่ย3วันนะครับ ซึ่งจะได้ stamina คืนมา 180 หน่วย ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้เราพูดทำไมเหมือนกัน แต่ก็คือมันเป็นตัวเลขครับ ก็คือเอาง่ายๆ เราต้องรี G Gauge ทุกวันวันละ 60 หน่วย และ G Gauge เนี่ยมันจะเต็มมันใช้เวลาโดยประมาณ 3 วันนะครับ โดยประมาณนะ อาจจะเร็วหรือจะช้ากว่านั้น โดยประมาณ 3 วัน วันละ 60 60คูณ380 ครับ เท่ากับเราเสีย 180 เพื่อได้ 180 คืนมา แต่ว่า G Gauge เราขยับขึ้นไปให้ได้เพชรหรืออะไรอย่างนี้ ถามว่าเราควรขยับ G Gauge หรือไม่ควรขยับ G Gauge ต้องบอกก่อนว่าทุกวันเราควรจ่ายให้ G Gauge ครับ เพื่อเป็นการขุดเพชร มันเป็นผลดีกว่า เราได้มาที 50 เม็ด มันคุ้มกว่านะครับ แต่ก็แน่นอนครับ คือเราเสียต่อ 3 วันอ่ะ เราเสีย 180 เราก็ได้คืนมา 180 เท่าเดิมนะ อันนี้คือไม่ได้มีอะไรสูญเสียมากกว่ากันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือนั่นแหละเราเป็นการสูญเสีย โอเค ทีนี้เรามารู้จักกับ Material กันก่อน เราจะได้ทำความรู้จักแบบเข้าใจกันว่าแอตโตจะพูดถึงอะไร Material มีประเภทไหนบ้างนะครับ Material ครับ จะแบ่งเป็น S M L ครับข้างบน ไอ้เม็ดใหญ่สุดคือ L เม็ดกลางคือ M เม็ดเล็กคือ S อันนี้แบ่งตามแอตโตแบ่งนะ แล้วก็ ไอตัวหินที่เป็นระดับ common เราจะเรียกว่าหิน common ไปเลยนะครับ แล้วจะมี Material อีก 3 อย่างที่จะมีให้ และอีกอย่างหนึ่งคือต้องหานะครับ ก็จะมี key เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้มายังไง แล้วจะมี ticket และสุดท้ายก็จะเป็นหิน GR นะครับ มาดูกันเลยตรงนี้ SML หิน SML Common Key นะครับ ได้จากการลง Character Fight ทั้งร้านที่ 1 และร้านที่ 2 นะครับ อันนี้อาจจะสำหรับ key เนี่ยอาจจะได้เฉพาะที่ร้านที่ 2 อย่างเดียว ไม่ได้ร้านที่ 1 นะครับ และต่อมาหิน SML Common สามารถนำ key ไปแลกได้ตาม clan ของ key นั้นๆ ซึ่งตัว key เนี่ย มันจะเวลาเราไปเล่นที่ shop 2อ่ะ มันจะได้กุญแจคืนมา สมมุติเราเล่นรอยอนเราก็จะได้ key ของรอยอนมา ถ้าเราเล่นนารุก็ได้ key ของนารุอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถถ้า key มันเกินเราสามารถเอา key ไปแลกได้ แล้วก็ 3 ครับหิน SML Common ที่แลกด้วย key จะทำมันบอกว่าจะทำได้ จำเป็นจะต้องเล่นปลดล็อก Character Story ทั้งหมดของ clan นั้นๆก่อน Character Story คืออะไร เวลาเราเล่นใน shop 2อะครับ ถ้าเราอยากเอา key ของเราอะไปแลกเป็นพวกหิน Common หิน SML อะไรพวกเนี้ย เราจำเป็นที่ต้องไปเล่นพอเราเข้าไปใน shop 2ตรง Character Fight มันจะมีอีกหัวข้อหนึ่งอยู่ข้างๆ ซึ่งมันคือ Character Story ไอตัว Character Story เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเล่นตรงนี้ แล้วก็ปลดล็อกมันให้สุดก่อน ก็คือมันจะมีประมาณ6 chapter มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ถามว่าปลดล็อกยังไง ก็คือเอากุญแจนี่แหละเอา key เนี่ยมาปลดล็อก Character Story แล้วก็มันก็เลยจะเป็นข้อต่อมาว่า Character Story อ่ะใช้ key ในการปลดล็อกทั้งหมดอ่ะ1ตัว โดยประมาณ 310 key อันนี้แอตโตไม่แน่ใจตัวเลขว่าประมาณนี้ถูกต้องหรือเปล่านะ แต่ก็จะเหวี่ยงๆขึ้นจากนี้นิดนึงแต่ประมาณ 2-300ใน200ไปปลาย300 กว่าๆนี่แหละ นะครับต่อ1ตัวใช้ 310 key เพื่อเป็นการปลด Character Story จนหมด และในตัวของ Exchange ก็จะมีให้เอา key ที่เหลือเกินมาจากตรงนั้นน่ะสามารถไปแลก Material ได้นะครับ ต่อมาครับ ticket จะได้เฉพาะใน clan event เท่านั้น จะเรียกว่าเป็น clan อะไรก็ตามครับที่มาเป็นอีเวนต์ให้เรา clan event จะได้ trigger มานะครับ ต่อมาอันสุดท้ายอันเนี้ยจะเป็นอันที่ยากที่สุด แล้วก็หาลำบากที่สุดในเกมแล้ว คือไอ้ Material GR Material GR หรือหิน GR เนี่ยนะครับ ได้จากอะไรนะครับ ได้จากการ์ดซ้ำที่เกิน 4 ใบในรูปแบบธรรมดาหรือฟอยล์วงเล็บของภาค G อันนี้เราลืมใส่ของภาค G นะครับ ต้องแบบรูปแบบธรรมดาหรือฟอยล์นะครับผมที่มันซ้ำเกิน 4 ขึ้นไป แล้วมันจะกลายเป็นหิน GR ในภาค G อย่างเดียวนะ ก็คือตั้งแต่ชุดที่มีเอาไมโคโนเจตอาชาชุดแรกนั้นนะแล้วไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ แบบที่ 2 ที่ได้มาคือย่อยการ์ดฟอยล์ครับ การ์ดฟอยล์รางวัล season หรือการ์ดฟอยล์พิเศษไม่สามารถย่อยได้ ก็คือการ์ดฟอยล์เนี่ยก็ต้องเป็นการ์ดฟอยล์ในภาค G เช่นกันนะครับ อย่างเช่นเราเปิดมาเราได้อัลไมฟอยล์อย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้อัลไมฟอยล์เรามีอันไมธรรมดาครบแล้ว เราสามารถย่อยอันไมฟอยล์ทิ้งได้ครับ เพื่อเป็น Material GR และสุดท้ายครับเอา Material Common นะครับหรือไอ Uncommon ไอตัว Common เนี่ย ไอหิน Common ไปแลกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันได้ตายตัวอยู่แล้วไปดูกันเอาเองแต่เอาจริงๆครับใช้เยอะมากในการแลก ต่อมาทีเนี้ยมันคือการฟาร์มครับ และตัวเลขหลังจากนี้คือจะเยอะมากๆ แล้วก็อยากให้ทำความเข้าใจ Material จำชื่อ Material ก่อนนะ แล้วค่อยมาตรงนี้เพราะว่ารูปมันจะน้อยมากๆแล้วนะครับ Character Fight นะครับ เราวัดจากการลง 5 ครั้งต่อ 1 วันต่อ 1 shop แล้วมีทั้งแบบมีการันตีและไม่มีนะครับ มีและไม่มีการันตีนะโอเค มาดูกันครับ แบบแรก อันนี้คือของ shop ที่ 2 แบบมีการันตีครับแหมอาจจะงงกันเลยนะครับ นี่คือการลง 5 ครั้งแบบมีการันตีนะครับของ 3 ระดับ เรามาดูที่ตัวหนังสือกันก่อนนะครับ ให้ใครที่ ดูตรงนี้แล้วจะงงไปดูที่ตัวหนังสือกันนะครับ shop 2นะครับแบบมีการันตี 1 สัปดาห์ลงได้ 3 วัน ถามว่าทำไม 1 สัปดาห์ลงได้ 3 วัน คือการันตีเนี่ยมันจะชนเสาร์อาทิตย์มันจะมีและกลางสัปดาห์จะมี 1 วันที่มีการันตีให้นะครับ เท่ากับว่า 1 อาทิตย์เนี่ยจะมี 3 วันที่มีการันตีให้นะก็จะ มันจะมี 3 ระดับที่เราลงได้ใน shop ที่ 2 คือ very hard hard และ easy ในระดับ very hard เนี่ยเราต้องใช้ 15 stamina ในการลงวันหนึ่งลงได้ 5 ครั้งนะครับ ถ้ามันมีวันที่มีการันตีเนี่ยเราจะได้ของตามนี้ชัวร์ๆเลยก็คือจะได้ หิน L 5 หิน M 15 นะครับนะแล้วก็หิน I ตัว common 150 อัน และกุญแจ 15 อัน อันนี้คือ 5 ครั้งเนี่ยเราจะได้การันตีเลยคือวันมันมีการันตีไงแล้วต่อมาระดับ hard ครับใช้ 15 stamina เหมือนกัน ของที่ได้นะครับจะมีหิน L 5 หิน M 10 แล้วก็หิน S 20 กุญแจ 15 ดอกเท่ากันครับ แล้วก็ลงได้ 5 ครั้งต่อวันเช่นกัน ซึ่งถ้าเรามองระดับ very hard กับ hard เนี่ยมันจะผิดกันตรงที่ว่า หิน M อ่ะถ้า very hard มันจะได้15 หิน และระดับ hard มันจะได้แค่ 10 แต่ระดับ hard จะได้หิน S มาอีก 20 อันด้วย และสุดท้ายครับระดับ easy ครับลงกี่ครั้งก็ได้เสีย 10 stamina จะได้หิน S นะครับหินระดับเล็กสุดเลย 40 ชิ้นในการลง 5 รอบนะ แล้วก็ common 150 อันครับ และสุดท้ายก็คือจะได้กุญแจแค่ 10 ดอกเท่านั้นนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ย เจ้าตัวอันเนี้ยนะครับในวันการันตีเนี่ยถือว่าจะให้ของที่ค่อนข้างเยอะมากๆในของระดับ SML นะ แล้วก็ในระดับ Easy ของมันเนี่ยคือได้เยอะมหาศาลอยู่แล้วนะครับ ลง 5 รอบได้ต้อง 40 อัน ต่อมาครับวันสำหรับวันที่ไม่มีการันตีครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ อันนี้แคปมาจากวันที่ไม่มีการันตีที่แอตโตทำมาคร่าวๆ มาดูกันครับ วันที่แบบใน shop 2วันที่ไม่มีการันตีเนี่ย1สัปดาห์มี 4 วัน อย่างที่บอกครับ 3 วันจะมีการันตีและ 4 วันจะไม่มีการันตีนะครับ ค่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นค่าโดยเฉลี่ยนะครับ ค่าโดยเฉลี่ยก็คือมันอาจจะไม่ได้ตามนี้ มันอาจจะได้มากหรือได้น้อยกว่านี้ ในระดับ Very Hard ครับ เสีย 15 stamina ลงได้ 5 ครั้งนะครับ ต่อ 1 วัน จะได้หิน L อยู่ที่ประมาณ 2 Material อยู่ที่ 15 อาจจะน้อยกว่านี้นะครับ หิน M อยู่ที่ 15 อาจจะมากน้อยกว่านี้ Common 150 Common น่าจะได้แน่นอนครับ แล้วก็ key อยู่ที่ 15 key นี่คือยังไงก็ได้เท่าเดิม ระดับ Hard ครับ ใช้ stamina 15 หน่วยเท่ากันลงได้วันละ 5 ครั้งครับ ได้หิน L ประมาณ 3 นะครับ 3 3 3 ก้อน หิน M อยู่ที่ 10 ก้อนครับ อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ หิน S อยู่ที่ 20 ก้อน แล้วก็กุญแจ 15 ดอกครับ และสุดท้ายระดับ Easy ครับ ลงเสีย 10 stamina ไอตรง Easy เนี่ยเท่าที่แอตโตลงมาตั้งแต่มันขึ้นภาค G มาคือมันค่อนข้างจะ fix นะ ว่าจะให้ของตามนี้เลยคือถ้าลง 5 ครั้งจะได้หิน S 40 common 150 และกุญแจอีก10 คือจะลงยังไงก็จะได้อย่างนี้ตลอดถึงวันมีการันตีไม่มีการันตีอ่ะส่วนใหญ่อ่ะในระดับ Easy จะให้ของตามนี้ตลอดครับ ซึ่ง 1 วันนะครับของ Character Fight ของ Shop 2เนี่ย จะลงได้ทั้งหมด อันนี้ต่อ 1 วันนะ stamina อย่างที่บอกครับ ตัว stamina คือตัวเลข 333 นะครับ จะลง Very Hard ได้ 5 รอบ Hard ได้ 5 รอบ แล้วก็ Easy ได้ 18 รอบนะครับ แล้วก็มาครับต่อ 1 สัปดาห์เนี่ย ถ้าเราฟาร์มทั้งหมดนะครับ อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ 3 วันมีการันตี 4 วันไม่มีการันตีนะครับ โดยเฉลี่ยต่อ 1 สัปดาห์เนี่ย เราจะได้หิน L ทั้งหมด 50 ก้อนครับ หิน M ทั้งหมด 150 ก้อน และหิน S ทั้งหมด 1,148 ก้อน กุญแจประมาณ 462 ดอก ซึ่งตัวเลขประมาณนี้อาจจะมีมากหรือน้อยกว่านี้เราที่บอกคือค่าเฉลี่ยตัวนี้ถ้าเราดูต่อ 1 สัปดาห์เนี่ย เราไม่สามารถ craft triple rare ได้ เพราะ triple rare ใช้หินใหญ่100หินกลาง200หินเล็ก400หินเล็กอะได้อยู่แล้ว แต่คือในระดับหินกลางไม่ได้ อันเนี้ยต่อ 1 สัปดาห์เราจะ craft ได้อยู่ที่ประมาณ double rare 1ใบนะครับ ก็ถ้าเฉลี่ยอย่างเงี้ย โดยสภาพ 1 เดือนอย่างเงี้ย ถ้าเรามอง ถ้ามันได้ประมาณนี้จริงก็คือตอน 1 เดือนนะครับ 4 สัปดาห์ เราจะได้ triple rare 2ใบ และเราก็จะได้ double rare 2ใบเช่นกันนะครับผม อันนี้โดยเฉลี่ยนะต่อ 1 clan วงเล็บต่อ 1 clan นะครับ ไม่ใช่ว่าเราฟาร์ม clan เดียวแล้วเราอยากได้ clan นู้น แล้วเราสวิตช์ไปสวิตช์มา อันนี้คือ 1 clan ต่อ 1 สัปดาห์เราฟาร์มแค่ clan เดียว อยากเล่นรอยอนฟาร์มรอยอนอย่างเดียว อยากเล่นคางเอโร่ฟาร์มคางเอโร่อย่างเดียวนะครับ ต่อมาครับเป็นของ shop ที่ 1 กันบ้างครับ shop ที่ 1 วันที่มีการันตี shop ที่ 1 ครับแบบมีการันตี 1 วันมี 3 ครั้งเหมือนเดิมครับ ระดับ Very Hard ใช้ 15 Stamina ลงได้5ครั้งต่อ 1 วันครับ จะได้หิน L 5 หิน M 15 Common 150 ไม่มีกุญแจให้นะครับ แล้วก็ระดับ Hard นะครับ 15 Stamina เหมือนกันลงได้วันละ 5 ครั้ง หิน L 5 หิน M 10 แล้วก็หิน S 20 นะ อันนี้ก็จะค่อนข้างเหมือนระดับ Very Hard กับ Hard จะค่อนข้างเหมือนตรงนั้น แต่ทั้งคู่จะไม่มีกุญแจให้นะครับสำหรับ shop ที่ 1 นะ แล้วก็สุดท้ายครับ อันนี้จะไม่ใช่ระดับ Easy นะ จะเป็นระดับ Normal นะครับ Normal ใช้ 15 Stamina เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะได้หิน M 15 นะครับ แล้วก็หินเล็ก 20 Common อีก 150 อันนี้ลงเท่าไหร่ก็ได้ต่อวันนะครับ ต่อมาดูแบบไม่มีการันตีของ shop ที่ 1 กันบ้างนะครับ shop ที่ 1 แบบไม่มีการันตีเนี่ย 1 สัปดาห์ลงได้ 4 วันเหมือนเดิมครับแบบ Very Hard นะครับ ลงได้วันละ 5 ครั้ง หิน L จะได้ 3 หิน M จะได้ 12 Common ได้ 150 เหมือนเดิม ระดับ Hard ครับ ก็จะได้หิน L 3 หิน M 10 แล้วก็หิน S 20 ลงได้วันละ 5 ครั้งเช่นกัน แล้วก็สุดท้ายเป็น Normal นะครับ ก็ได้หิน M 10 หิน S 20 นะครับ แล้ว Common อีก 150 ซึ่ง ตัวเลขมันจะเหวี่ยงๆนะ เพราะว่ามันไม่มีการันตีนะครับ น้องๆอาจจะไม่ได้ตามนี้นะ ต่อ 1 สัปดาห์ แล้วก็ต่อ Character Fight ของ shop 1ครับ จะลงได้ทั้งหมด อันนี้คือ 1 วันเรา stamina มาลงที่ shop 1ทั้งหมด จะลงระดับ Very Hard ได้ 5 รอบ Hard ได้ 5 รอบ อันนี้คือมัน fix อยู่แล้วแหละ และ Easy ได้แค่ 12 รอบครับ ถ้าเราดูขออภัยมันไม่ใช่ Easy มันจะต้องเป็น Normal นะครับ อันนี้เราพิมพ์ผิดนิดนึง Normal จะได้ 12 รอบ คือถ้าเราดูจาก shop ที่ 1 กับ shop ที่ 2 เนี่ย shop ที่ 1 จะได้หิน Material ค่อนข้างจะเยอะกว่า หิน M จะเยอะกว่า shop ที่ 2 จะได้หิน S เยอะกว่ามากๆนะครับ แล้วก็ต่อ 1 สัปดาห์ครับ จะได้ Material โดยเฉลี่ยทั้งหมดภายใน 7 วัน มีการันตี 3 ไม่มีการันตี 4 นะครับ หิน L 54 ก้อน หิน M 163 ก้อน และหิน S 467 ก้อนครับ ซึ่งแน่นอนครับ shop 1 น้อยกว่า แล้วก็ตัวเลขของหิน L กับหิน M มันเหวี่ยงกันไม่มาก แต่ตัวเลขของหิน S จะเห็นว่ามันห่างกันระดับ โอ้ เกือบพันก้อนอะนะครับ เฉลี่ยเกือบเกือบพันก้อนเลย เพราะว่าใน shop 2เนี่ยมันจะไม่มีระดับ normal มันเป็น easy ไปเลย มันเป็น easy มันเลยไม่ค่อยให้เม็ดกลางนะครับ มันเลยให้แต่เม็ดเล็กค่อนข้างเยอะ ทีเนี้ยนะครับ วิธีการลงฟาร์มที่ดีที่สุด อันนี้วงเล็บนะ ลงฟาร์มที่ดีที่สุด มันจะมีหลาย ๆ ปัจจัยที่ทำให้เราลงฟาร์มไม่ได้ขนาดนี้ แต่เรา stamina ที่เหลือ 333 หน่วยนั่นแหละ แล้วก็มาลงฟาร์มต่อหนึ่งวันอ่ะ เราควรจะลงฟาร์มอะไรบ้างนะครับ ก็ในระดับ very hard ครับสำหรับ shop 1และ shop 2เนี่ย ลงวันละ 5 รอบครับ อันนี้ลงให้หมดเลยเพราะเราจะเอาหินเม็ดใหญ่สำหรับ hard ครับก็ลงสำหรับ shop 1 shop 2ลงวันละ 5 รอบเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายครับ มันจะเหลือเศษอยู่นิดหน่อยครับ ให้ลงระดับ easy ที่ shop 2ที่ร้านสาขาที่ 2 3 ครั้งครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้มานะครับผม ก็จะบอกว่ามากที่สุดในการเฉลี่ย 1 สัปดาห์ สิ่งที่เราจะได้มาคือ เราจะได้หิน L ทั้งหมด 104 ก้อน หิน M ทั้งหมด 338 ก้อน และหิน S ทั้งหมด 448 ก้อน แล้วก็กุญแจอีก 252 ดอกนะครับ ซึ่งตัวเลขตรงนี้ตอน 1 สัปดาห์จะเห็นว่ามันจะดีกว่าเราลง shop 2อย่างเดียว หรือลง shop 1อย่างเดียวนะครับนะแต่ว่าตัวเลขมันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่ตรงๆ มันเฉลี่ยออกมา ก็จะเห็นว่า 1 สัปดาห์เนี่ยเราแทบจะแลก triple rare ได้เลยนะ มันแลก triple rare ได้เลยแหละ เพราะว่ามันมีหิน L 100 ก้อน หิน M เกิน 200 ก้อนมันก็แลกได้แล้วหิน S มัน 400 ก้อนมันแลกได้แล้ว ไม่รวมระดับ common คือ common มันหาง่าย เนี่ยคือต่อ 1 สัปดาห์วิธีการลงที่สุดค่อนข้างง่ายเลย และถ้าขาดเหลืออะไรเรายังมีกุญแจ ซึ่งเราสามารถเอากุญแจไปแลกได้นะครับ โดยไอการแลกกุญแจเนี่ยถ้าอันนี้วงเล็บไว้ก่อน ในการแลกกุญแจถ้าเราลง shop 2อย่างเดียวตลอด 1 สัปดาห์นะ ถ้าลง shop 2อย่างเดียวตลอด 1 สัปดาห์ เราจะได้ทั้งหมด 462 ดอกต่อ 1 สัปดาห์ ซึ่งไอ้462 ดอกเนี่ย เราสามารถแลก Material L ได้ 64 อัน ต่อ 1 สัปดาห์เราจะแลก Material L ได้ 64 ก็ไอ้46 ก้อนขออภัย เราแลก Material M ได้ 230 ก้อน และเราสามารถแลก Material S ได้ 460 ก้อน ก็ไปเลือกในการ manage เอา อันนี้คือเราวางตัวเลขไว้คร่าวๆเฉยๆในการแลกนะครับ ซึ่งนั่นแหละ ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับ คือคลิปนี้มันตัวเลขมันเยอะจริง ๆ แล้วก็ในการฟาร์มอย่างที่เราบอกไปคือมันมีค่าที่ฟาร์มน่าจะดีที่สุดสำหรับทุกคนแล้ว แต่ การเล่นจริง ๆ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไปในทุกๆวันที่เราจะสามารถฟาร์มได้เลย เพราะตอนนี้ไอตัว G Gate เองมันมี G Gate ให้ลงฟาร์ม clan อื่น คือแบบมันบังคับว่าไปเล่นโก3ครั้ง ไปเล่นลิงก์5ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ clan พวกเนี้ยมันก็ ไอ G Gate พวกเนี้ย quest พวกเนี้ยมันก็จะเป็นตัวบั่นทอนให้เราไม่สามารถ เล่นฟาร์มได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่ใครที่อยากจะฟาร์ม material แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะฟาร์มยังไงดีหรือไม่มีpattern ในการฟาร์ม สามารถเอาตรงนี้ไปได้ตัวเลขอยู่ตรงนั้นแล้ว นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือคอนเทนต์สมองไหลครับที่เราทำขึ้นมา ตัวเลขผิดพลาดยังไงขออภัยครับ เพราะตัวเลขมันเยอะจริง ๆ แล้วก็คำนวณค่อนข้างหนักพอสมควรสำหรับคลิปนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่าพี่เห็นพี่มีพูดถึงเรื่อง ticket ทำไมพี่ถึงไม่พูดเรื่อง ticket ทีเดียวเลย เดี๋ยวสำหรับวิธีการฟาร์ม clan event น่ะ เราจะมาทำเต็มๆอีกทีหนึ่งแล้วก็พูดถึงการบริหาร ticket ในการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยยังไม่พูดในคลิปนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับในคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ได้ฟาร์มกันอย่าง แบบรู้วิธีฟาร์มว่าเราควรจะฟาร์มอะไรดีต่อ 1 วันนะครับ อันนี้คือแค่วิธีการฟาร์ม material ยังไม่รวมพวกซองหรืออะไรอย่างนี้ คือซองมันก็หาได้ตามพวกอีเวนต์ของมันอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้คอนเทนต์ก็จะสมองไหลประมาณนี้ครับ ถ้าใครงงหรือสงสัยอะไรคอมเมนต์คุยกันในใต้คอมเมนต์ข้างล่างครับ ไว้เจอกันในสัปดาห์ในคลิปต่อๆไปของทางช่องเรา จะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปอื่นๆจะทยอยตามออกมานะครับ แต่วันนี้มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ